เราตั้งใจ ให้จิตเป็นอุปาทานว่าลาวะ ครั้งสุดท้ายเออ เราจะไปไหน ในปัจจุบันนี่เราอยู่อย่างนี้เราก็อาศัยปัจจัยสี่ แล้วครั้งสุดท้ายที่เราหมดลมเราจะไปไหน เราต้องไปอยู่ที่ภาชนะดินเดิม อดีตที่มาก็มาจากทางนั้นปัจจุบันก็ไม่เที่ยงอนาคตก็ไปอยู่ที่ภาชนะดินเดิม ไม่ต้องเรียนอะไรเลย เอาธรรมจักรนั่นแหละ แล้วก็วิปัสสนาภูมินะเอาวิชานะสวดให้ได้ เอาวิชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารนะเอาให้คล่องแคล่ว แล้ววิปัสสนาภูมินะเอาเอาให้คล่องแคล่ว ชาติปุขานะที่ประตูคุยานปัญญาแสงสว่างเกิดชาติปุขาชราปุขาพยาปิตุขามรณะปิตุขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสตุปายาสาปิตุขา อันนี้แหละ เน้นไปเน้นมาก็จะเห็นทุกเกิดเออทุกเกิดที่มาตั้ง เป็นต้องเอาต้องเอาวิชาก่อนวิชา รูปรสผลิภัณฑ์เสียงเสียงจะลงสู่ครรภ์มารดานะเจ็ดวันแรกมาน้ำล้างมือ ต่อมา น้ำล้างเนื้อต่อมาเป็นก้อนเลือดแล้วก็บริโภคพยัญชนะ หลอมมาใหญ่เกิดตาหูจมูกลิ้นกาย อีกคนี้ ต้องมีปิติแล้วก็มีถูกต้องแล้วมีญาณเกิดขึ้นอันนี้ก็จะเห็นทั้งโยชน์เบื้องบนด้วย แล้วได้สกายทิฏฐิด้วย ยังไม่ข้ามโคตรเออตอนนี้ยังไม่ข้ามโคตร อืม ต้องเห็นตรงนี้ก่อนถึงจะข้ามโคตร สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายตัวนึกตัวคิดอะไรที่เราจดจ่อเนี่ยมันไม่เที่ยงทั้งหมดสัพเพธัมมานัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ตัวตน อันนี้ จึงเข้าต่อทางข้าประหารได้จะแก่และตอนนี้ก็เห็น อีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาตตาตตราทินิเสยยถีตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่เห็นทั้งหยดเบื้องบนหมดเลยตอนนี้ จะข้ามโพดแล้ว พอข้ามโพดแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วใครๆก็เหมือนกันหมดแสดงได้นี่ก็อีทางทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะเสตวิลาคนิโรโทจาโคปฏินิตโกมุตติก็ลงหลุด สู่ไปนี่เมื่อเดินตามมรรคแปด ตอนนี้ก็อีทาง เนี่ยอิติหเตได้ตอนนี้ไม่ต้องไปโน่นหลุดพ้นถ้าหลุดพ้นอาตนะนั้นก็ไปเลยทำไมหลุดพ้นก็ต้องไปถึงอิติหเต แต่อิติหเตจะเมื่อไหร่จะหลุดนั่นก็แล้วแต่เรา ไม่รู้เฉพาะตนหมดนั่นนะเออเป็นปัจจตังไม่ไม่ใช่รู้เฉพาะใคร แต่เอา ก็เห็นเขาเกิดมาจบไปเนี่ย เกิดแล้วจบไป